กรณีนี้เกิดขึ้นที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ คือมีชาวบ้านบางส่วนเขาไปเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาที่ดินทำกิน หลังจากถูกดำเนินคดีในข้อหาใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ เนื่องจากบางคนเขาปรับพื้นที่จากการเกษตร มาสร้างเป็นที่พักรองรับนักท่องเที่ยวครับ คุณสมครานเครือบุญไปคุยกับพวกเขานะครับ หลายคนเขายืนยันว่าได้อยู่อาศัยมาก่อนที่จะมีการประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ พร้อมกับอ้างอิงหลักฐานชิ้นนี้ครับ
แต่นี่ 2497 ซึ่งถ่ายตรงนี้ได้เห็นว่าเป็นพื้นที่สีขาวตรงนี้แถวเรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็พื้นที่สีขาวทั้งหมด หมายความว่ามีคนครอบครองและทำการเกษตรอยู่แล้ว นั่นหมายความว่า
ภาพถ่ายทางอากาศ
เรา
เมื่อปี 2497 เป็นหลักฐานที่ชาวบ้านบนดอยม่อนแจ่ม
นี่คือแผนที่ ซึ่งเป็นแผนที่แบบแรกของประเทศไทย
ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
ที่เรายืนอยู่
ใช้ยืนยันว่า ชาวบ้านอาศัยทำกินในพื้นที่ดอยม่อนแจ่ม ก่อนถูกประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในปี 2557 แม้ภายหลังจะปรับเปลี่ยนอาชีพจากการทำเกษตร มาให้บริการที่พัก ให้กับนักท่องเที่ยว แต่ก็จ่ายภาษีปีละหลายแสนบาท
เราเป็นชาวบ้านเราเสียภาษี เราทำที่พักก็จริง แม้ เราเสียภาษีทุกบาททุกสตางค์ให้รัฐเหมือนกับข้างล่างทุกอย่างเลยครับ ก็วิงวอนให้รัฐ ทำ มาดูแลเรามา ทำให้เราใกล้เคียงถูกกฎหมายครับ แล้วก็อย่ารังแกเรา
ที่ผ่านมาชาวบ้านบนดอยม่อนแจ่มถูกเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบและดำเนินคดีด้วยข้ออ้างการใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์ จนเกิดการกระทบกระทั่งหลายครั้ง ล่าสุดชาวม่อนแจ่มหลายร้อยคน พากันเดินเท้าเป็นระยะทางกว่า 13 กิโลเมตร ไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกร้องให้หยุดดำเนินคดีชาวบ้าน และเร่งพิสูจน์สิทธิที่ดินตามมติครม. 2542 รวมทั้งจัดทำแผนแม่บท การบริหารจัดการพื้นที่ม่อนแจ่ม ตามคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ยินดีที่จะหาทางออกร่วมกันนะครับจะเพิ่ม จะลด ส่วนไหนส่วนใดนะครับขอให้พวกเรายังคงอยู่แล้วก็ม่อนแจ่มยังอยู่แล้วก็ ยังคงพัฒนาต่อเนื่องไปได้พวกเรายินดีเสมอนะครับทุกเส้นทาง นะครับบนโต๊ะเจรจาพวกเราพร้อมเสมอครับถ้าจะบังคับใช้กฎหมายก็ขอให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
กระบวนการมีอย่างนี้ฮะพอเราแยกคนได้แล้วเนี่ยกระบวนการเนี่ยในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ เป็นอยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพตามปกติเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็สามารถที่จะอยู่อาศัยแล้วก็ทำมาหากินได้เป็นปกตินะครับจะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้ามาใหม่แล้วก็มา ประกอบอาชีพที่มันผิดแผกแตกต่างไปจากวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของการใช้พื้นที่นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาและก็ดำเนินการไปให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
นักวิชาการเห็นว่าทางออกเรื่องนี้หน่วยงานรัฐ และประชาชนในพื้นที่ต้องหันหน้ามาเจรจากัน เพื่อร่วมวางแผนบริหารจัดการพื้นที่ และการอยู่ร่วมกันของชุมชนในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน หรือการท่องเที่ยวเชิงเกษตร หากสำเร็จก็นำไปเป็นต้นแบบใช้กับพื้นที่อื่น
ลองทำเป็นแผนแม่บทชัดๆนะครับ ทบทวนแนวคิดชัดๆ ว่าการคนอยู่กับป่า การบริหารจัดการการเกษตรการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ การแปรรูปอุตสาหกรรมบริการอะไรต่างๆให้มันไปด้วยกัน ทีนี้ต้องเอาวิชาการนำเอาการวิจัยความรู้ในนวัตกรรมเนี่ยเอามา ออกแบบ อย่างเป็นระบบ
ดอยม่อนแจ่มอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ริม ปี 2541 โครงการหลวงได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ 18,000 ไร่ โดยจัดสรรให้ชาวบ้านทำกินตามมติครม. 30 มิถุนายน 2541 จำนวนทั้งหมด 2,800 ไร่ เพื่อให้ชาวบ้านทำเกษตรกรรมทดแทนการปลูกฝิ่น ปัจจุบันจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น มีการสร้างรีสอร์ท 113 แห่ง ในจำนวนนี้ถูกดำเนินคดี 31 แห่ง และอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ 82 แห่ง สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน